ทุกคนที่เรียนภาษาเคยประสบปัญหานี้ไหมคะ คำศัพท์เยอะมากจนไม่รู้จะจำยังไงให้มันหมด วันนี้เราเลยจะมานำเสนอแอปพลิเคชันที่ช่วยในการจำคำศัพท์ให้สนุกมากยิ่งขึ้นด้วยแอป Quizlet ค่ะ เป็นแอปพลิเคชัน flashcard ที่ช่วยให้เราจำคำศัพท์ได้รวดเร็วขึ้น แล้วก็ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะ เมื่อเข้ามาในแอปแล้วเราสามารถเลือกเซตคำศัพท์ที่เราต้องการที่จะท่องได้เลยค่ะ ซึ่งเซตคำศัพท์จะมาทั้งจากเราเป็นคนสร้างเอง แล้วก็เพื่อนๆเป็นคนสร้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ช่วยในการจำคำศัพท์ของเราในแอปพลิเคชันที่มีมาให้นะคะ ส่วนแต่ละอันจะใช้ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ฟังก์ชันแรกคือ flashcard ค่ะ เป็นฟังก์ชันพื้นฐานในแอปพลิเคชันที่ช่วยในการจำคำศัพท์ วิธีใช้คือถ้าเรากดแตะหนึ่งครั้ง มันจะปรากฏคำแปลของคำศัพท์นั้น ถ้าเราตอบถูกให้ปัดไปทางขวา แต่ถ้าเราตอบผิดให้ปัดไปทางซ้ายค่ะ และเมื่อเราเรียนรู้คำศัพท์จากเซตนั้นทั้งหมดแล้ว แอปพลิเคชันก็จะแสดงผลลัพธ์ว่าเราตอบถูกกี่คำศัพท์ และเราจะต้องเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมอีกกี่คำศัพท์ค่ะ และในฟังก์ชันถัดมานะคะคือฟังก์ชัน Learn ค่ะ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะคะจะเป็นการเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ต่างๆ ในเซตนั้นค่ะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็มีความหมายว่าอย่างไรบ้างค่ะ วิธีการเรียนคือเราจะต้องตอบคำแปลให้ตรงกับคำศัพท์ที่กำหนดให้ค่ะ และในฟังก์ชันถัดมานะคะคือ Match ค่ะ เป็นฟังก์ชันที่เราชอบเล่นมากๆใน Quizlet เลยนะคะ เพราะว่าเป็นการที่เราจะต้องจิ้มคำศัพท์กับคำแปลให้ match กันค่ะ ซึ่งเราชอบ match มากๆ เพราะว่ามันสนุกมากๆ เหมือนเราได้เล่นเกมเลยค่ะ และในฟังก์ชันถัดมานะคะคือ Blocks ค่ะ เป็นเกมที่ช่วยให้เราจำคำศัพท์จากการต่อบล็อกค่ะ ซึ่งเราก็จะต้องเอาบล็อกไปต่อกันเพื่อได้รับคะแนนนะคะ และถ้าเราอยากได้บล็อกเพิ่ม เราก็จะต้องตอบคำแปลให้ถูกต้องค่ะ เพื่อรับชิ้นส่วนเพิ่มมาต่อ ให้ได้คะแนนเยอะขึ้นนะคะ อันนี้ก็สนุกมากๆเหมือนกันสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมต่อบล็อกนะคะ เล่นเกมด้วยได้คำศัพท์ด้วยสนุกมากๆเลยค่ะ และในฟังก์ชันสุดท้ายของวันนี้นะคะคือ Blast ค่ะ เป็นเกมอีกแล้วนะคะ เป็นเกมที่สนุกมากๆอีกเกมหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นเกมที่จะให้เรายิงคำแปลที่ถูกต้องตามคำศัพท์ที่ขึ้นอยู่ข้างบนค่ะ ซึ่งถ้าเรายิ่งยิงได้เยอะเท่าไหร่ แล้วก็เร็วเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้คะแนนเยอะเท่านั้นค่ะ และแน่นอนว่าการจำคำศัพท์ของเราจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ถ้าเราใช้แอป Quizlet ค่ะ และแน่นอนว่าแอปพลิเคชัน Quizlet สามารถดาวน์โหลดฟรีได้ทั้งใน App Store แล้วก็ Google Play Store นะคะ แนะนำมากๆเลยสำหรับคนเรียนภาษานะคะ ไปลองโหลดมาใช้กันดูนะ